เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ เป็น Mitsubishi Lancer นะครับ ปี 04 กับราคาเพียง 68,000 บาทเท่านั้นเอง สวยๆ คุ้มๆเลยนะครับ เป็นตัวท็อปด้วย CVT ครับ รถบ้านนะครับ อันนี้วิ่งดีใช้งานได้คุ้มๆเลย เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะครับ เอาไปใช้งานครับ วิ่งกันยาวๆ วิ่งดีเหมือนรถใหม่เลยนะครับ เจ้าของใช้งานอยู่ครับ ใครหาใช้คันนี้คุ้มค่าเลย ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆคันนี้ก่อนนะครับ สีสันยังสวยครับ ก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ โดยรวมแล้วยังดี แล้วก็มีหลังคาซีดนะครับ ซีดแดดเลีย สีเดิมๆบางๆเลยนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ รถอายุเยอะแล้วครับ มีแดดเลียกันบ้างนะครับ สีเดิม นะครับ หน้าเดิมหลังเดิม เม็ดประตูเม็ดอาร์คอยู่ครบๆ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนุ่มนะครับ ลูกปืนล้อเพิ่งเปลี่ยนมาทั้ง4ล้อเลย ล้างเกียร์ล้างน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยนะครับ จบๆเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง4บาน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้ด้วย พร้อมใช้เลยทีเดียวนะครับ ยางก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ปลายปี 20 มานี่เอง จัดใหม่ๆมาเลยครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีใช้ยาวๆยันปีหน้า มีประกันชั้น 3 บวกให้ด้วย เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ เปิดมาที่ 68,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ ก็ไปดูรถกันก่อนครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการนะครับ สำโรง ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆนะครับ รอยพับรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบๆเลยนะครับ ภายในยังสวย เบาะผ้าหนังนะครับ ตัดแผงลายไม้ สวยหรู VIP เลยทีเดียวครับ สวยทั้งภายนอกภายในครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ